อ๋อม อรรคพันธ์ หนึ่งใน 4 พระเอกตัวท็อปที่ช่อง 7 ยุคหนึ่งที่ดังมากๆ 4 จุฑาเทพแห่งช่อง 7 ก็ว่าได้ เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าที่ของวงการบันเทิงไทยไม่น้อยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นสำหรับข่าวการสูญเสียชีวิตของพระเอกหนุ่มอย่างอ๋อม อรรคพันธ์ ที่มานะไตรตรีที่ได้เสียชีวิตในวัย 39 ปี หลังจากที่ต่อสู้กับโรคมะเร็ง บริเวณกล้ามเนื้อหัวใจมากกว่า 2 ปี โดยในอินสตาแกรมของมิก ทองมีระยะนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพครั้งหนึ่งที่เคยร่วมงานกับอ๋อม และพร้อมกับทั้งเผยว่าขอแสดงความเสียใจกับการครอบครัวของพี่อ๋อมด้วยนะครับ และพี่อ๋อมเป็นคนพี่ชายที่น่ารักมากๆ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีมากๆ และเป็นรอยยิ้มของทุกคนเสมอนะครับ รักพี่พี่นะครับ นอกจากจะมีมิกและอ๋อมในภาพนี้ก็ยังมีเวียร์ ศุกลวัฒน์กับพอร์ชที่ด้วยกันทั้งสี่หนุ่มที่เคยร่วมงานในละครซีรีส์เรื่องของภาพภารกิจรักนั่นเอง